ใครจะเชื่อนะครับว่าความรักของผมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่ผมเนี่ยไปเล่น Facebook อยู่ที่ประเทศอังกฤษครับอังกฤษจริงๆครับไม่ใช่อังกฤษตรางูนะครับ มาเล่นไกลมากเลยทำไงได้นะครับก็ช่วงนั้นเน่ะผมไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนี่ครับมีเวลาก็เช็คเฟซเพื่อนบ้างเช็คไปขำไปขำไม่มีเหตุผลครับ แต่เล่นไปเล่นมาก็ไปสะดุดกับเฟซผู้หญิงคนหนึ่งเข้าโอ้สะดุดกึกเลยครับเอ๊ะคุ้นนะเนี่ยคุ้นมากเลยเอ๊ะใครเนาะต้องเข้ามาดูรูปซะหน่อยสิให้หายสงสัย ใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยใช่เลยนัด โอ้ยน่ากินมากเอ้ยไม่ใช่น่ารักมากพอพูดปั๊บอดีตก็กลับมาปุ๊บเลยทีเดียว เราเคยเจอนัดตอนเรียนป.1 นี่ว่า ถ้าไม่เชื่อไปดูภาพตอนป.1 นะครับดูผมตอนป.1 นี่ไงครับผมตอนป.1 โนบิตะมาเลยครับ <laughs> แล้วอีนี่ก็ชิซุกะครับ
แต่เองหิวเหรอหิวใช่ไหมบอกเขาตรงๆนะ
โอ้น่าเกลียดมาก
หิวตรงไหนก็ไม่รู้ว่าหิวล่ะเขาไม่หิวเลยอะปกติมาก
โอ้นี่ปกติของมันนะครับดูมันยัดเข้ามาสิครับเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวแบ่งให้นะกินซะ
อ้าว นี่ชิซุกะของจริงอยู่นี่เห็นหมากินแล้วเอื้อกอยากกินมั่งอ่ะนี่ตาเอง
นี่ดีมากเลยเก่งมาก มีอะไรเหรอ
เราขอกินสักเม็ดหนึ่งได้หรือเปล่าล่ะอยากกินลูกชิ้นสักเม็ดอยากกินเหมือนหมานะเราขอกินเม็ดหนึ่งได้เปล่าอ่ะ
อ๋อ ได้สิเราใจดีอยู่แล้วเดี๋ยวปั๊บ
เย้ยอะไรนะว้าย
แบบ
โอ้โห
เนื้อ
แหละ
ให้กินเราให้ใจดีไหม
ตัวเองเป็นผู้หญิงที่โสโครกมากเลย โอ้
เงี้ยว
จำได้แล้วนัดโสโครกใช่จริงด้วยจำได้ตรงโสโครกนี่แหละ StudioFun ภูมิใจเสนอวุ่นนักรักข้ามฟ้า ให้เสียงภาษาไทยโดย Pantamit ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเดี๋ยวนี้นัดจะน่ารักขนาดนี้แล้วมีล่ะครับว่าผมจะพลาด add friend ตั้งแต่วันนั้นเลยล่ะครับนี่ทันอกทันใจไวเหมือน 4G
ส่องเฟซดาราสักนิดเฮ้ย ตาบ้าที่ไหน add friend มาเนี่ย ไม่รู้จักกันมาขอเป็นเพื่อนได้ไงน่าเกลียดมากน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดเฮ้ยรับเป็นเพื่อนก็ได้
โอ้โหน่าเกลียดตรงไหนวะ หลังจากเป็นเพื่อน Facebook คราวนั้นเราก็คุยกันทุกวันแชทกันทุกวันเลยละครับ แต่เห็นแค่ในรูปมันไม่สะใจไวเฟี้ยวเพราะงั้นเมื่อเราคุยกันได้สักพักหนึ่งผมก็อยากจะเห็นใบหน้าอันน่ารักของนัทแบบสดๆวันนี้แหละครับจะได้เห็นหน้านัทผ่านสกายแล้ว ขอดูหนังหน้าสดๆหน่อยมาแล้วนัทผู้น่ารักขอชมหนังหน้าเย้คุณนายลั่นทมเย้ บวกกับผีแพงโอ
เฮ้ย้เธอทีนะเราไม่ค่อยสบายช่วงนี้น้ำรักเหมือนในรูปป่ะ
โอ้โอ้ น่ารักจนอยากจะวิ่งเลยล่ะหลังจากวันนั้นเราก็สกายคุยกันทุกวันเลยครับ อ๋อเนี่ยมาติวหนังสือเนี่ยเพื่อนมาติวกันในห้องเต็มห้องเลยช่วงนี้เรียนหนักมากใกล้สอบแล้วนี่เพื่อนเพียบเลยมาติวหนังสือกันติวกันเข้มๆเลยละวันนี้นะ <laughs> ติวกันเข้มมากเลย
เข้มมากโอ้ยหนังสือบาดปากไอ้ก๊อฟมาติวหนังสือได้แล้วมันกำลังได้ feel
กอล์ฟเนี่ยขยันกว่าที่นัดคิดไว้อีกเนอะ
เฮ้ยอย่าหันยี่ห้อเข้ากล้องนะเดี๋ยวโดนฟ้อง
นี่แก จะทำเป็นผู้ดีอังกฤษหน่อยได้ไหมไม่ชอบเลยเป็นผู้ดีหน่อยถุย
โอ้ผู้ดี
แบบผู้ดี
โอ้แม่งผู้ดีถุยน้ำลายใส่หน้ากันเลย แม้เราสองคนจะอยู่ไกลกันแต่เราก็ดูแลซึ่งกันและกันโดยเฉพาะนัดที่จะส่งของกินมาให้ผมบ่อยๆครับวันนี้ก็เช่นกัน
เป็นไงส่งตรงมาจากเมืองไทยเลยนะน่ากินไหมเล่าลองแกะดูก่อนลองแกะดูก่อนของดีเลย
ฟังน้ำเสียงแล้วเป็นของดีแน่ๆเลยนัดส่งของดีมาให้กินแน่ๆใช่ไหม
ใช่สิสารอาหารครบ5 หมู่เลยแกะเลยสารอาหารครบ
อยากกิน
5 หมู่
ครบ5 หมู่เย้ยเพชรดีกรี อาหารหมา ดูหน้ากูเหมือนหมาตรงไหนเนี่ยส่งเพชรดีกรีมา
กินเข้าไปอะขนดกฟูเลยนะ
โอ้โหขนดกฟูด้วยของแบบนี้ใครจะไปยอมกินกินไปก็เป็นหมาดิใครจะยอมกิน กินให้อายหมาแม่งเลยกินให้ขนดกขนฟูเพื่อกูจะดูดีขึ้นคุยกันมาตั้งนานแต่ไม่เคยบอกรักไม่เคยขอเป็นแฟนเพราะความปากแข็งแท้ๆจนกระทั่งวันหนึ่งวันนั้นคือวันนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อยนะไปเที่ยวไม่สว่างไม่กลับนะ
ไม่สว่างไม่กลับเหรอ
ใช่
จะไปเที่ยวเหรอ
ใช่ไปเที่ยวมีอะไรเหรอ
ไม่ให้ไป
เฮ้ยเป็นแม่กูหรือไงวะเนี่ยอะไรอ่ะ
ก็ไม่ให้ไปอ่ะ
เอาแต่ก่อนก็ยังไปได้ทำไมเดี๋ยวนี้มาห้ามไม่ให้ไปอ่ะ
บอกว่าไม่ให้ไปไง
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ให้ไปเพราะอะไรเหรอฮะ
ได้ยินไหมไม่ให้ไปอ่ะ
งั้นคบกันเลยเป็นแฟนกันเลยดีไหมล่ะแบบเนี้ย
โอ้โหมันโยนมุกนี้มาอึ้งแป๊บ
เจอมุกนี้เข้าไปมันเป็นการบอกรักไกลๆหลังจากนั้นเราสองคนก็คบกันอย่างเป็นทางการแม้จะอยู่คนละประเทศก็ตามครับ
แค่มุกนั้นมุกเดียวเป็นแฟนมันเฉยเลย
ความห่างไกลไม่ได้เป็นอุปสรรคความรักของเราสองคนเลยล่ะครับและเมื่อมันถึงเวลาผมก็ได้มีโอกาสกลับมาเมืองไทยเพื่อเจอนัดจนได้โดยเครื่องบินเที่ยวนี้ครับ มันบินลงแบบเอียงครับเอียงครับกัปตันบอกว่าเจอลมว่าวครับเจอลมว่าวเอียงเกือบล่ม และด่านที่ยากสุดก็คือไปเจอพ่อแม่นัด
นี่ครอบครัวนั่นเองกันเองแล้วกันนะครอบครัวเล็กๆเนอะมาไม่กี่คนหรอก
ครับครอบครัวเล็กๆมาไม่กี่คนครับโอ้ครบองค์กฐินเลยมันยกมาทั้งหมู่บ้านหรือไงวะเนี่ย และโชคดีครับตลอดการนั่งคุยกันครอบครัวนัดเป็นกันเองกับผมมากดูสิครับหน้าตาเป็นกันเองมากเลยครับทุกคน นี่น้องนัดครับเป็นกันเองครับ มันจะแดกผมแล้วครับมุดชักโครกได้กูมุดหนีไปแล้วมันจะกินกู น่ากลัวจังโชคดีที่พ่อนะใจดีดูหน้าพ่อยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดยิ้มตรงไหนพ่อครับทานข้าวดีกว่านะครับเผื่อหน้าตาจะยิ้มเป็น เดี๋ยวผมตักให้ผมไม่ได้สั่นนะครับเนี่ยผมหนาวที่นี่เขาเปิดแอร์เย็นมาก
ทำไมไม่ใช้ช้อนกลาง
พ่อจะแดกผมเหรอครับ สถานการณ์เหมือนตกอยู่ในวงล้อมของศัตรูพ่อยิ้มหน่อยสิครับผมจะฉี่ราดแล้ว
ดีใจจังเลยอ่ะดูคุยกันถูกคอจังเลยนะดีใจ
ถูกคอตรงไหนดูยังไงว่าถูกคอ
ฝีมือแกเต็มหน้ากู
เอ็นี่ก็น่าเป็นพืชผักสวนครัวเลย
ยิ่งได้อยู่ด้วยกันก็ทำให้นัทได้รู้ว่านัทเลือกคนไม่ผิด ก็เป็นคนใส่ใจในทุกๆเรื่องมีของพิเศษเซอร์ไพรส์ให้นัทเสมอ มันทำให้นัทรู้สึกว่านัทน่ะเป็นคนสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ในขณะที่ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีปัญหาก็เกิดจนได้เพราะความบ้างานของกอล์ฟนี่แหละค่ะ
ใช่พรุ่งนี้ไปเที่ยวไม่ได้แล้วนะก็บ้างานน่ะไม่ว่างเลยไว้ปีหน้านะถ้าปีหน้าไม่ว่างก็ปีต่อไปแล้วกันไปเที่ยวกันไม่ว่าอะไรใช่ไหมไม่ว่าเหรอไม่ว่าแต่วางสายใส่กูเฉย โอ้อะไรวะเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ ใช่ครับนัดคิดมากเริ่มไม่มั่นใจในตัวผมแต่ผมเนี่ยรักนัดมาก ผมจะไม่ยอมให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด ผมเลยตัดสินใจสวมหัวใจเสือ บุกไปคุยกับที่บ้านของนัด โดยเจอกับคุณพ่อผู้อารมณ์ดี ดูหน้าอารมณ์ดี ทุกอารมณ์หน้าเดียวกันหมดเลย เดือกเอือก กูกล้ามากนะวันนี้นะคุณพ่อคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับที่ผมเนี่ยนัดคุณพ่อกระทันหันไปนิดหนึ่งนะครับคุณพ่อ โอ้บรรยากาศสยองมาก เหมือนกูมาขึ้นลานประหาร คือผมแค่ไม่อยากรอต่อไปอีกแล้วครับคุณพ่อ
ยิ้มรอ
เงินยิ้มรอเลยเพราะลูกสาวคุณพ่อทำให้ผมต้องตัดสินใจมาในวันนี้นะครับผมรักลูกสาวคุณพ่อมากนะครับลูกสาวคุณพ่อเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผม
ยิ้มรอ
ยิ้มรอไปเรื่อยๆผมอยากดูแลลูกสาวคุณพ่อไปตลอดชีวิตคุณพ่อไม่คิดจะยิ้มบ้างเหรอครับเนี่ยคุณพ่อยิ้มเป็นไหมครับคุณพ่อคงจะไม่ว่ายังไงถ้าผมจะ ผมจะ ขอลูกสาวคุณพ่อแต่งงานครับ
ยิ้มรอ
ยิ้มรอยิ้มรอ
พ่อไม่
ยิ้มหุบ
ยิ้มหุบแล้วกูก็แห้วดิแห้วโอ้คอตกหมกไหมเลย
พ่อไม่ตัดสินใจแต่จะให้ลูกสาวพ่อตัดสินใจเองถ้าลูกมันเอาก็เอากัน
เนอะแล้วลูกเอาไม่เอาลูกยิ้ม
ยิ้มแฉ่ง
พ่อยิ้มหน่อยดิพ่อยิ้ม
แล้วแต่ลูกแล้วกัน
ยิ้ม โอ้พ่อยิ้มเป็นเว้ย ผมไม่ต้องบอกแล้วใช่ไหมครับว่านัทตัดสินใจยังไง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ
นัทตัดสินใจแล้วล่ะแต่มีเงื่อนไขนิดหน่อยจะได้ไหม
ได้สบาย
คือขอสินสอดเพิ่มอีกนิดจะได้ปะ
สบายมากบอกมาเลยจะเอาเพิ่มไปกี่ตังค์บอกมาเลย
ได้เหรอ งั้นขอเป็นบ้านหลังหนึ่งแล้วกันเนาะบ้านหลังหนึ่งยังไม่พอหรอกขอรถอีก7 คันนะแล้ว7 คันไม่พอขอเป็นเพชรอีก8 กะรัตนะโอเคไหมอ๋อทองงั้นขอทองสัก40 บาทเนาะ
เอาปืนมาปล้นกูเลยดีไหมเนี่ย ครับสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีอุปสรรคยากเย็นสักแค่ไหนผมก็สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างไปได้ครับแต่ไม่ใช่เพราะสินสอดนะครับไม่ใช่เลยจริงไม่ใช่ แต่เป็นเพราะคำว่ารักคำเดียวเท่านั้นครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามความรักของเราสองคนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักเหมือนเราสองคนเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ